อยากถามว่าเชื่อในเรื่องเจอเต่าแล้วจะเรียนไม่จบไหมคะ
ชื่อบิวตี้ค่ะ
ชื่อมินค่ะ
ชื่อหยงอี้ครับ
อ่าชื่อออมค่ะ ชื่อผู้กันค่ะ
ชื่อมอสครับ
ชื่อนายครับ
ชื่อข้าวเจ้าค่ะ
ชื่อพีครับ
ชื่อบุ้งครับ
ชื่อนินนี่ค่ะ
ขอคำถามที่จะถามคนต่อไปหน่อยค่ะ
อยากถามว่าเชื่อในเรื่องเจอเต่าแล้วจะเรียนไม่จบไหมคะ
ทำไมเขามีตำนานอะไรเหรอคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็จะมีเต่าอยู่ตรงตรงคลองอะค่ะ คือถ้าแบบว่าเราเห็นไงถ้าเราทัก เขาจะบอกว่าถ้าการที่เราทักอะจะทำให้เราเรียนไม่จบอะไรอย่างนี้
เราเราเคยเจอเต่ากันไหมคะทั้งสองคน
โอ้หลายรอบค่ะ
แต่ก็เรียนจบกันนะ
เคยเชื่อครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นนะครับ ถ้าสมมติว่าให้เริ่มเรียนใหม่ในรังสิตครับ จะเลือกเป็นคณะไหน
อยากเรียนเทคนิคการแพทย์ค่ะ
คณะนี้นะคะ
ใช่ ขอสามคำให้กับงานรับปริญญาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
โคตรเหนื่อยครับ
โคตรร้อนครับ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ร้อนไหมครับวันนี้
เหนื่อยค่ะ ร้อนมากด้วยวันนี้
ก็อยากจะถามว่าเรียนจบมาสนุกไหมคะ
สนุกดีครับ ตามหาความฝัน
ก็เหมือนชีวิตตอนนี้มันฟรีกับทุกอย่างครับ ไม่ไม่ต้องตื่นเช้า ตื่นสายได้เยอะขึ้น มีเวลานอนได้เยอะเยอะมากขึ้นครับผม
ให้ให้คนต่อไปช่วยคิดชื่อให้น้องแล้วกันครับ
อ่า ชื่อซิกาดู น้องซิกาดู ดูดูเหมือนดีค่ะ ซิกาดูหมกค่ะไม่บอกอยากรู้ต้องมามาดูเอง